OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้จะมาลบนักเตะเพื่อไปหาตัว boost นะตัวเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า มันเจอแล้วนะมันคือ Select BOOSTER นะเป็นตัว Select ที่ไม่ใช่ Random อะนะเป็นตัว Select BOOSTER นะครับผมมานะคือตอนนี้มันหมดแบบไม่ถึง100อะนะคือถ้าจะใส่บูนักเตะมันต้องใช้100อะโอ้โหไม่มีไม่ถึง100ต้องลบว่ะ ถ้าเป็นพวก Standard เนี่ย ถ้าเราลบมันจะได้เท่าไหร่โอ้ไม่ได้ว่ะ Standard ไม่ได้ได้แค่เงินว่ะต้องเป็น feature ว่ะ feature เหรอโอ้โห feature เหรอ เอาตัวที่แบบไม่ใช้เลยนะน่าจะเป็นตัวพวกนี้แหละเนี่ยมันจะได้มา4จะได้มา4อัน1ตัวนะ1ตัว4อัน epic ผมไม่รู้ว่ะ ถ้าเป็น feature ได้มา4ลอง epic ไหม ลอง epic ไหม โฟฟาน่าเหรออลองโซ่เหรออันนี้ผมลองนะผมไม่ได้ขายจริง ได้มา8อ่ะถ้าเป็น epic ได้8นะ epic ได้8 feature ได้4ฉะนั้นมาเริ่มไล่แล้ว นะผมจะเรียงตามชื่อนะเรียงตามรายชื่อจะได้แบบถ้ามีตัวซ้ำแบบเยอะๆก็ขายได้ โฟฟาน่าเนี่ย มันไม่ค่อยได้ใช้ฝรั่งเศสขายเลยแล้วกัน นะพวก feature เขียวบิยาเรียลอย่างเงี้ยหรอ คือมันไม่ได้ใช้อะเด็ แต่ก็เสียดายนะ ไปก่อนแล้วกันหาตัวซ้ำๆก่อนแล้วกัน นะ feature stand ไอพวก standard นี่ขายให้หมด นะ วิตินยาวินิซิโอไม่ซ้ำเลยว่ะพวกนี้ ตัวบิ๊กโหโยคิเรส โอซิเมน โอ้ไม่ซ้ำเลยว่ะ ผมขายไปรอบก่อนแล้วไงเกือบหมดแล้ว นะรอบนี้ไม่ซ้ำเลยว่ะ ในตัวพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ไม่คือไม่ใช้เลยอ่ะเทโก้กันตาร่าเหรอ พูดยากกว่านะ ไม่มีซ้ำเลยว่ะ ไม่มีซ้ำเลยว่ะซอนก็ไม่ซ้ำ นะ พวกเจลีกก็ไม่ซ้ำ บุสเกตไม่ใช้ ผมขายนะคือมันจะมีบางตัวที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ใช้แล้วอะในตัวพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ นะ บางลีกก็ไม่ ไม่ซ้ำเร็วว่ะ นะ โรดรี้เหรอต้องเลือกแล้วว่ะ โรดรี้ฟรีกับโรดรี้แลก โอ้ผมโอ้โหเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ นะ ขายตัวไหนดี ขายตัวฟรีแล้วกัน คิดถูกป่ะเนี่ย หรือว่าสักตัวอะ แม่คิดหนักริบันโด มาเรสโอ้คือมันขายได้หลายคนนะแต่ ก็เสียดายว่ะ เอาจริงก็เสียดายนะ ก็เสียดายเปดรี้โอ้โหขายดี นะมีตัวนั้นอยู่แล้วอะนะ ขายดีขายดีเดมเบเล่เหรอ เนี่ยพอมี2ตัวมันเลือกยากว่ะ <laughs> มันเลือกยาก นะ ไว้ก่อนแล้วกัน ชิรูริเวอร์คาน โอกฟอร์ เนมาโอ้เนมาเยอะ เดี๋ยว ปล่อยก่อน ได้มา24อันเองเนี่ยผมว่าผมขายไปเยอะอยู่นะแต่เงินได้800,000เยอะจัด เยอะจนแบบเอาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันวะเงิน800,000เนี่ย นะถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้ อย่าบอกว่าเริ่มใหม่นะเนมาสิ ตัวนี้เหรอ ผมว่าผมไม่ได้ล็อกนะ นะ ขายมั่งนะครับผม เนมาจูเนียร์ กองตี้นาโช มูดริก แต่ละคน ไคเซโด ซาร่าเนี่ยเยอะอะขาย ขาย นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น standard แหละ นะครับผมเพราะว่าผมไล่ขายมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> ผมไล่ขายมาหลายโอเดกาดเหรอ โอเดกาดมีแล้วใครไปล็อกไว้ทำไมวะน่ะ ขายปล่อยก่อนแล้วกันแต่มา8โอ้โห ไม่น่าถึง100ว่ะต้องปล่อยพวก feature จริงๆอะนะต้องแบบคัด feature เลยอะเน้นๆอะไรเงี้ยเมสซี่เนี่ย สักตัวดิ <laughs> เมสซี่เนี่ยสักตัวดิจะเก็บตัวไหน เก็บตัวใหม่เก็บตัวเก่าโอ้ เก็บตัวใหม่หรือเก็บตัวเก่า อย่างนี้เลยเหรอขายหมดเลยเหรอ เมสซี่จะเก็บตัวไหนดีวะ แล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ไงเมสซี่อ่ะ ถ้าจะเก็บจริงๆเหรอว่าเก็บตัว ไหนดีวะ เก็บตัวไหนดีวะ นะซึ่งมันเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้เลยเมสซี่ผมไม่ใช้เลย เป้มี2โอ้ต้องเลือกเหรอ ต้องเลือกเหรอไม่เลือกดิเก็บไว้ทั้งสองดิบ้าปะเนี่ย นะ เก็บเธอไว้ทั้งสองคน ยกเลิกก่อนเดี๋ยวมือลั่น เดี๋ยวมือลั่น นะฮะ เดี๋ยวมือลั่น ขายพวกนี้ก่อนไม่สามารถปล่อยได้ โอ้ยอย่าเมา อะไรเมนอย่าเมา ผมไปล็อกไว้เหรอวะผมว่าผมไม่ได้ล็อกนะ นะ อย่ามาผมก็ไม่ได้ใช้ว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เรียงสวยแล้ว นะจะได้รูปปกแล้ว เฮ้ยได้มา8โอเค อย่าลั่นนะ นี่ไงรูปปก นะครับผมรูปปก นะรูปปกได้แล้ว แต่เมสซี่เนี่ยมันต้องขายว่ะ คือมันผมถ้าจะเก็บตัวที่ เก็บตัวไหนดีวะ ถ้าจะเก็บ ตัวไหนดีวะ ตัวนี้ดีป่าวะ ดีไหมตัวเก่า ตัวนี้ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ skill มือบอลจุดโทษจ่ายบอลกับตันจ่ายบอลจังหวะเดียว ชิปบอลไม่มี skill เทพตัวเก่าก็ไม่น่ามีมั้งทางนั้นนะ แต่ต้องเก็บตัวใหม่แหละผมว่านะ ต้องเก็บตัวใหม่แหละ ไม่มีเหมือนกันว่ะต้องขายแล้วว่ะ นะต้องขายแล้วล่ะ เมสซี่ไป bye bye เก็บตัวหนึ่ง นะเก็บตัวหนึ่ง เจลีกเนี่ยผมใช้อยู่นะเจลีก เอาตัวที่ไม่ใช้ก็คือตัวพวกเนี้ย ไม่ใช้ไม่เคยได้เล่นเลย นะ ไม่เคยได้เล่นเลย เนี่ยคาเวตอย่างเงี้ยไม่เคยได้เล่นดูกูผมใช้อยู่ นะ ดูกูใช้อยู่โอ้โหกุนดี้ แม่ง โอเค ปล่อย ได้มา120ก็ถือว่าโอเคนะก็ร้อยก็ร้อยแล้วพอก่อนแล้วกัน นะโอ้โหเงินได้มาล้านกว่า นะเงินได้มาล้านกว่า นะได้มา120สำหรับ Select นะ BOOSTER โอเค พอแล้ว พอแล้วเสียดายว่ะโอ้แดงเลยว่ะหายเหรอ เชี่ยตรงนี้ใครอ่ะ เชี่ย ตรงนี้ใครอ่ะ ใครอ่ะ ชิบหายแล้วไงตัวหลักซะด้วยนะ ใครวะอ๋อน่าจะเป็น โรดี้ โรดี้ผมเดี๋ยวนะนี่เอาตัวนี้เรามาลงดิ นี่โอเค โอเคนึกว่าลบผิด ก็ประมาณนี้นะ มีเท่าไหร่แล้ว มีอยู่เท่าไหร่แล้ว มี192โอเคก็ได้อยู่นะขายสักตัว2ตัวก็ได้200ก็ได้ใส่บูทอีก2คนนะครับผมไม่หายาก ลบจะหมดอยู่แล้วนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับขายนักเตะหา Select BOOSTER นะครับผมถามว่าหายากไหม มันก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายว่ะมันไม่ได้มีอีเวนท์ที่แบบเล่นแล้วได้เลยไงมันต้องขายนักเตะไงและต้องเป็น feature เท่านั้น ถึงจะได้มันก็ epic อะขายไปอะไร epic ก็ไม่กล้าขาย feature ก็โอ้โหได้มาแค่4นะคือมันก็เริ่มหายากนะมันก็เริ่มหายากนะเอาจริงๆนะแต่ตัวสุ่มอ่ะมันก็มีมาเรื่อยๆแหละแต่มันก็อาจจะไม่ได้พอไงนะอาจจะไม่ได้พอกับความต้องการนะก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย Let's go.